จะไปไหนครับ
ไปหาแฟนครับ
ที่ไหนครับ
ตรงจำเจครับ
ท่อเดิมยังมีอยู่ไหมเนี่ย
ท่อเดิมไม่มีแล้วครับ อันนี้รถ
มันมีตัวลดเสียงอยู่ไม่ใช่เหรอในท่อยังไม่ได้ใส่เหรอ
อันนี้ผมยืมรถพี่มาครับ
โอ้โห
ไม่ใช่รถผม
เปิดใต้เบาะให้ดูหน่อยครับ สำเนาคู่มือมีไหมเนี่ย
อะไรนะครับ
สำเนาคู่มือ
สำเนา
จะไปนอนบ้านแฟนเหรอเนี่ย
ใช่ครับ ไม่ได้เอามาเลยครับ
ดูดบุหรี่ไฟฟ้าป่ะ
สูบครับ
แล้วตอนนี้มีมีมีติดตัวมาไหมเนี่ย
มีครับ
โอ้โหว่าจะไม่จับ เดี๋ยวจะไปขัดขวางความรักของเขาอีก คบกันมานานยังแฟนอ่ะ
คบมาเจ็ดปีแล้วครับ
รถพี่เหรอ
รถพี่ครับ พี่อยู่พนมนู่นนะครับ
แล้วเรียนแบบรถเขามาได้ไงอ๋อเองขับมาจากนู่นเหรอ
ใช่ครับ
มาจากพนมอ่ะเนี่ย
ใช่ครับ
ทำไมแฟนอยู่ไกลอ่ะ
รถผมมันเสียครับปกติผมก็ไม่อยากขับมาหรอก รถผมมันเสีย
อืม ที่เนี่ยเขา
รีบมาด้วยผมทำงานมาด้วยครับ
ที่เนี่ยผมมาเข่งเรื่องไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนกับท่อดัง แต่คือมาไกลผมก็ไม่ได้ เองก็ขับดีอ่ะผมก็ดูตั้งแต่ไฟแดงก็แหละเองก็ไม่ได้บิดไม่ได้อะไรผมก็ไม่ได้ซีเรียสแต่คือผมก็อยากให้คำแนะนำว่าอย่าไปใส่ท่อดัง
ครับเดี๋ยววันหลังผม
ส่วนมากพวกท่อนี้มันจะมีจุกมาให้ไหมเหรอ
ที่ผมเคยเห็นพี่ก็มีอยู่ไม่จุกแดงๆอ่ะ
อืมไม่นะไอ้นั้นมันตัวกันหนูเข้าน้ำเข้าอ่ะมันจะมี แท่งกระบอกเงินประมาณเนี้ยที่เป็นตัวลดเสียงอ่ะ
ผมไม่รู้เลยครับ
ยังไงก็แก้ไขนะรอบหน้าผมจับเดี๋ยวขอแบบขี่หน่อย
ครับ ผมไม่ได้เอากระเป๋าตังค์อะไรมาเลยครับ
มีรูปถ่ายในโทรศัพท์ไหม
มี มีมีครับ
มาถอดหมวกหน่อยครับ
เป็นรูป
มองกล้องหน่อย
เป็นรูปในเฟซได้ไหม
ได้ครับไม่มีถังขยะอีก แต่พี่อย่าไปทิ้งนะ
ครับครับ
พี่ไม่ได้ไปดูดนะ
ใช่ครับ
คานหลังพี่มันบังป้ายทะเบียนอ่ะไปทำอะไรมาทำไมมันบังงั้นคานหลังรถพี่มันบังป้ายทะเบียน
อะไรนะ อ๋อหนูเออป้ายทะเบียนหนูถอยหลังชนแล้วมันหักแล้วหนูก็เลยซื้อมาเปลี่ยนใหม่
อ่าแล้วคานพี่มันบังอ่ะมันมองไม่เห็นป้ายทะเบียน ผมส่งเรื่องไปขนส่งนะพี่ไปเสียค่าปรับที่ขนส่ง พี่ต่อภาษีไหม
เท่าไหร่ไม่รู้ ต่อแล้วค่ะเพิ่งไปต่อ
เดี๋ยวขอดูหน่อยครับ พี่ไปแก้ไขด้วยนะ คานหลังให้มันยกขึ้นแล้วไม่ก็ขยับป้ายทะเบียนให้มันเลย
ไอเหล็กอะเหรอ
ใช่เหล็กมันบังพี่ ติดไว้ทำไมอะพี่หรือแฟนพี่ติด
อันไหนคะ
เหล็ก
เขาติดให้หนูแฟนอะแล้วหนูก็เพิ่งขี่รถมา หนูก็ไม่รู้หรอก
บอกเขาไปแก้ไขนะพี่
ค่ะ
เชิญครับพี่